สวัสดีค่ะ ตัววิดีโอเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ วราภรณ์ก็ลงเป็น ตอนนี้กำลังสีข้าวอยู่นะคะ พอดีไอ้ใบเลื่อยรถสีข้าวนะคะ พัง เพิ่นก็เลยหยุดรอก่อนนะคะ เอาไปตะไบว่าซั่น <laughs> คนเกี่ยวมือก็เกี่ยวไปนะคะ แล้วก็โสกันสนุกสนาน โสกันภาษาอีสานก็คือพูดคุยสนทนากันนะคะ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนที่รถของเราเกี่ยวไปแล้วนะคะ ส่วนอันสีทองๆนั่นก็คือของคุณป้าวราภรณ์นะคะ ยังไม่ได้เกี่ยว อันนี้มาตรงส่วนนี้นี่ค่ะ อันนั้นจะเป็นเกี่ยวมือนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจในส่วนของคุณยายเหมือนกันว่า บางอันเพิ่นก็ให้ บางพื้นที่อะค่ะ เพิ่นก็ให้เกี่ยวมือ บางพื้นที่เพิ่นก็ใช้รถเกี่ยวนะคะ แล้วแต่คุณยายเนาะ เรียบร้อยสวยงามดีมากค่ะ ตอนนี้บ้านเราก็ทันสมัยขึ้นเนาะ รถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวนะคะ แล้วก็เอาไปเทใส่รถบรรทุกเลย บรรทุกน้อยนะคะ แล้วก็เอาไปขายโรงสี หรือว่าจะเอาเก็บขึ้นบ้านเราก็เอาเก็บขึ้นเล้าเนาะ เอาเข้าขึ้นเล้าก็แล้วแต่เนาะ จ้ะ อันนี้ที่วราภรณ์จะพูดถึงก็คือว่า หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ กิจกรรมหนึ่งที่จะตามมาก็คือการขุดอีปูนะคะ นี่ อันนี้มาอีกทุ่ง มาอีกนาอีกทุ่งหนึ่งก็คือของคุณอาวราภรณ์อย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าที่ดินแห้งๆเนี่ย น้ำมันหาย น้ำมันเหือดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดือน 11 ละ อีปูเราก็นะคะ ตอนแรกก็อยู่ในน้ำนะคะ ก็จะเริ่มลงไปอยู่ในหลุมแล้วนะคะ อันนี้ถ้ามันเป็นรอยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใหม่ๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ใหม่ๆเนาะ เนี่ยค่ะ คุณจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นอีปูเนี่ยค่ะ รอยอีปูค่ะ นี่ค่ะ ฮอยอีปูหน่อยๆนี่เนี่ย อันนี้ฮูนี่ก็ใหม่ๆอยู่ โอ้ย เสียดายพรุ่งนี้ทำงานเนาะ บ่ซั้นนี่สิพาลูกชายเนี่ยมาขุดอีปูนะคะ อันนี้วันนี้มาซ้อมไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ดู อันนี้รอยอีปูนะคะ เนี่ย เพิ่นก็สิลงไปอยู่นำฮูนำหยังเนาะ น้ำแห้งอะเนาะจ้ะ อันนี้น้ำก็เพิ่งจะแห้งไปเนาะ ดินก็ยังเป็นชุ่มๆอยู่นะคะ บักหอยอิหยังก็ตายไป แต่ว่าอีปูเฮานี่กะ เพิ่นกำลังลง แต่ว่าไข่สีเขาช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวนี่ ก็คือจะรีบทำ จะรีบมาขุดเลยนะคะ ว่าอีปูเนี่ยจะลงไปยังไม่ลึกมาก เห็นไหมคะ นี่ค่ะ รอยน้องเขา นี่ นี่ นี่ใหม่ๆเลย ใหม่ๆชุ่มๆนี่ค่ะ ดูรอยเท้าของน้องปูเราค่ะ เรียกอีปูมันไม่สุภาพนะ เดี๋ยวจะเรียกน้องปูนะคะ อันนี้เป็นขวย ขุดขึ้นมาใหม่ๆ อู้ เยอะมากเลยอะ เฮ้ย นอกจากมันจะมีรอยอีปูแล้วนะคะ เบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้อง มันใหญ่ขนาดใด นี่ นี่ <laughs> ไม่ใช่รอยไก่นะจ๊ะ เขาคือพี่หนูนาของเรานั่นเอง เห็นไหมคะ เห็นรอยเท้าเขาไหมคะ นี่ค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะเดินไปไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เอาตัวรอดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเรากำลังมีนายพรานผู้หาหนูนาออกหากิน <laughs> หนึ่งในนั้นก็คือพ่อออกนะคะ คนที่มาช่วยวราภรณ์ทำนา เพื่อนก็ชอบมาหากิน หากินเก่งมาก วราภรณ์ได้กินกบ กินหนู กินปูตลอดเวลา นี่ เนี่ย อันนี้เห็นป่ะ อันนี้ไม่ไหม้อยู่ นี่เห็นป่ะ รอยมันจะลงไปอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตดินก็ชุ่มๆอยู่ เนี่ยค่ะ เพิ่งจะแตกเนาะ น้ำก็เพิ่งจะแห้งไป อุ๊ย อีปูเยอะมากเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเด้อ วราภรณ์น่ะ จะพามาขุดปูเด้อจ้า นี่ อุ้ย เยอะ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  พุ้นนะ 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 โอ้ย สะออน แต่ว่าตอนนี้นาทุ่งนี้เพิ่นจะยังไม่ให้ขุดเด้อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพิ่นยังไม่สี แต่ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อน ในส่วนของคนที่หนีน้ำไม่ทันนะคะ ก็นี่ค่ะ สภาพตามนี้เนาะ เป็นฟอสซิลไปนะจ๊ะ อู้ กรอบเชีย เออฮะ อันนี้ก็เพิ่งจะขุดใหม่ๆเด้อจ้าเนี่ย อยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้แหละ อยู่ด้วยกันกับแมงมุมแล้วนี่แหละ นี่ นี่ อยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ นี่นะคะ เจอรอยใหม่ๆ เนี่ยค่ะ อยู่ในนี้แหละค่ะ เนี่ย แม่นเบิดเนี่ย ปิดท้ายกันด้วยอีปูรูใหญ่รูนี้นะคะ พุ้นนะ ดูค่ะ ดูความกว้าง ดู เนี่ยค่ะ รอยเท้าของน้อง นี่ค่ะ แม่นเบิด นี่ยังดินก็ยังนิ่มๆอยู่ เนี่ยค่ะ รูเลยแถวเนี้ยใช่หมดแล้วค่ะ เนี่ย เห็นรอยน้องเข้าไปอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิพาลูกชายมาขุด ขุดอีปู เดี๋ยวยังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องมาขุดปู เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์แล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็จะต้องไปทำงานแล้ว ลูกก็ต้องไปโรงเรียนนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนพื้นที่ที่เพิ่งจะไอ้นี่ไปอะค่ะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นหลุมอีปูนะคะ รูมันอะขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เยอะอะ จะไม่มีแต่ของเรานะคะ อันนี้เราเป็นนาเปิดนะ บางทีก็จะมีคนอื่นนะคะ บางทีเขาจะมีอาชีพหาขุดปูเลยเด้ เอากระคุเอาเสียมมายังมาหาขุดอีปู เดี๋ยวเรามาติดตามกันอาทิตย์หน้านะคะ ว่าวราภรณ์จะขุดอีปูได้เยอะไหมนะ <laughs> ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ